สวัสดีครับ ชาวคลอทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายการ Patchrapa Channel อีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราพาทุกคนมาที่นี่เลยครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับกับจุดตรงนี้คือ ที เค Park นะครับศูนย์การเรียนรู้กับวันนี้นะครับ งานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้เลยอ่าเป็นปักแรกด้วยนะครับ แล้วก็เล่มแรก สุดยอดข้างในสวยมาก ยังไงคุณก็ไปติดตามกันได้ แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยดีกว่าไปครับ
ทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา เธออีกแล้ว ที่มารักมากวนหัวใจ จะไปไหนเจอใครมากมายทำไมมันมองหาเธอ ไม่ว่าอยู่อยู่ที่ไหน ใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ ก็มีแต่เธอ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
โอ้ยวันนี้มาพร้อมกับดาราหน้าปก
เรื่องอื่นไม่เคยสน ไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั้นไง จะทำยังไง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
ไม่เป็นไรค่ะหมามักทำให้อำนาจแตกเสมอ
อ่านะคะเอาล่ะเราก็จะอยู่กันอย่างอบอุ่นแล้วก็วุ่นวายเล็กๆแบบนี้เป็นความสุขที่ต้องต้องเก็บเอาไว้เลยนะคะ อย่างนี้เลยกัน
บอกบอกบอกออกจากบ้านนะคะว่าอย่าทำให้อำนาจแตกบอกเสมอค่ะ
โอ้โห แต่วันนี้ก็ผ่านพ้นนะอยู่อย่างสงบสุข
ค่ะตอนนี้เงียบหน่อยค่ะ
รู้สึก อืมรู้สึกยังไงบ้างว่าได้ลงปกปฐมฤกษ์ฉบับแรกของสุขกายสบายใจ
แล้วน้ำหนัก ค่ะก็เป็นเกียรตินะคะแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจที่ได้ว่ามาถ่ายกับน้องหมาค่ะในแบบที่น่ารักทั้งสองตัวเลย
ค่ะ ค่ะทราบว่าไม่เคยพาน้องหมาไปถ่ายไปโชว์ที่ไหนเลย
ใช่ค่ะ
อืมต้องขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะแฟนๆก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคุณอ้ำนะคะ
เธอ เธออีกแล้วที่มารับมากวนหัวใจ จะไปไหนเจอใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ ไม่ว่าอยู่ อยู่ที่ไหนใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ ก็มีแต่เธอ ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง เรื่องอื่นไม่เคยสน ไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั้นไง
ไหวปะ
จะทำยังไง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
โอเคครับนะ
เฮ้ย
หนึ่ง แล้วใครสั่งใครสั่งใครสั่ง อ่ะอยู่นิ่งๆนะ
หนึ่งสองสาม
หันดอกหันดอกหันดอก
เออยังไม่ทันได้พูดเลย กล้องนินกล้องนินนินกล้องนึงจะได้มองทีเดียว
หนึ่ง เอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้อ่ะใครจะถ่ายรูปคู่เอากล้องนี้อ่ะ
ตาจะไหลเลยอ่ะ
เธอ เธออีกแล้วที่มารับมากวนหัวใจ จะไปไหนเจอใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ ไม่ว่าอยู่ อยู่ที่ไหนใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ ก็มีแต่เธอ
สู้ พี่อ้ำสู้สู้ ตายก่อนสู้
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศงานในวันนี้ค่อนข้างชุลมุนมากเพราะว่าสองตัวนั้นน่ารักมากจริงๆนะครับ วันนี้นะครับกับงานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับคนที่ติดตามพี่อ้ำนะครับหรือสนใจพี่อ้ำก็สามารถติดตาม Patchrapa Channel ได้ที่นี่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Patchrapa ดอท คอม เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆอู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่อู้แปลกจริงๆ